ขอ ถวายความเคารพพระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูปเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมทุกๆคน ท่านทั้งหลาย เข้ามาที่วัดแล้วเนี่ย หลายคนบอกว่า ไม่อยากไหว้พระแล้ว พระดีๆสึกไปหมดแล้ว เหลือแต่พระไม่ดี ก็เอาคำของ หลวงพ่อพระธรรมวรนายกมาใช้เลยนะ พระดีอยู่ที่โบสถ์องค์นี้โยมองค์นี้ดี เนี่ยหลวงพ่อพระประธานเนี่ย จะด่าจะว่าจะทำยังไงท่านไม่สนท่านนั่ง มองตัวเองนั่งยิ้มมีความสุข นั่งยกมือ ปางประทานพรนั่งยกมือให้เราเฉย นี่คือพระดีในโบสถ์ ไม่พูดไม่จาท่าน จะยิ้มจะอะไรก็แล้วแต่ เราจะโกรธจะอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยท่านไม่ว่าไม่เถียงไม่อะไรสักคำนะโยมนะอันนี้คือพระดีอยู่ที่โบสถ์ พระไม่มีโทษอยู่ที่ศาลา พระไหนไม่มีโทษก็พระธรรม พระธรรมหนังสือธรรมะใบลานต่างๆไม่มีโทษอ่านแล้วจะได้ปัญญาอ่านแล้วจะได้เกิดแสงสว่าง อ่านแล้วจะได้เข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษเราก็จะเข้าใจ อันนี้คือพระไม่มีโทษ พระดีอยู่ที่โบสถ์พระไม่มีโทษอยู่ที่ ศาลา พระสืบศาสนา พระที่สืบต่ออายุพุทธศาสนานี่อยู่ที่กุฏิ พระอะไรอยู่ที่กุฏิก็พระสงฆ์ งั้นพระสงฆ์ลูกชาวบ้าน ลูกชาวบ้านนะโยมนะ ลูกชาวบ้านเนี่ยเขาบางคนโดนพ่อแม่ฝึกมาดีเขาก็จะดีโดนพ่อแม่ฝึกไม่ดีก็ไม่ดี เพราะงั้นเมื่อมาอยู่วัดบางคนก็ฝึกได้บางคนก็ฝึกไม่ได้บางรูปก็บอกได้บางรูปก็บอกไม่ได้บางรูปก็บอกยากบางรูปก็พูดยังไงก็ได้งั้นน่ะ แต่ก็ยังดี อาตมาก็เอาคำโบราณนะโยมนะเอาคำโบราณมาเลยว่า ให้มันดื้ออยู่ที่วัดดีกว่าไปจรจัดอยู่ในบ่อน เพราะงั้นเรามองเห็นความสำคัญตรงนี้แหละเราถึงรับบางรูปที่ดื้อๆซนๆเนี่ย พระบางรูปก็ซนมาก เณรบางรูปก็ซนไม่ธรรมดา แต่พวกเราก็ต้องรับ ทำยังไงถึงจะสร้างคนได้ นั่นก็คือพระสืบศาสนาอยู่ที่กุฏิคือพระลูกชาวบ้านนั่นแหละโยมเราต้องเข้าใจว่าลูกชาวบ้าน ทั้งดีทั้งไม่ดีพวกเราเองทำยังไงเราถึงจะ เราไม่ได้เราตีสมมติเราคนเป็นคนตีมีดเนี่ยเราจะไม่ตีทิ้ง แต่เราจะตีใช้ พระที่มาบวชถ้าสอนได้ก็ดีเป็นกำลังสำคัญของวัด เป็นกำลังสำคัญของพระศาสนาเป็นที่พึ่งของญาติโยมได้แต่ถ้าสอนไม่ดีโยมก็เหมือนกันแหละ เดี๋ยวเขาก็สึกไปเดี๋ยวก็นั่นเอง นั่นก็คือพระสืบศาสนาอยู่ที่กุฏิพระอุตริไม่มีที่อยู่ บางรูปเนี่ยโอ้ยบอก ให้จำวัดก็ไม่ยอมจำให้จำพรรษาอยู่วัดนั้นวัดนี้ไม่ยอมอยู่ไปตรงนั้นไปตรงนี้ตรงไหนมีเอกลาภแล้วไป เดินธุดงค์ก็ไม่เดินธุดงค์ ตาม ที่เขาเดินนะไปเดินตามตลาดเดินตามนะ ถ้าอย่างนี้ลำบาก พวกนี้อุตริ แล้วก็โยมเนี่ยชอบด้วยนะอย่างเงี้ย เพราะพวกนี้รู้นี่ว่าโยมชอบยังไง บางโยมหลายคนบอกว่าสงสารเห็นพระเดินธุดงค์และสงสารให้ขึ้นรถพอลงจากรถแค่นั้นแหละขอนู่นขอนี่ขอตังขออะไรโอ้โยมหมดศรัทธาพระธุดงค์เลยถ้าอย่างนี้นั่นแหละก็พระอุตริ แต่ถ้าพระคุณเจ้าที่ท่านตั้งใจเดินจริงๆ หลวงพ่อหลวงตาที่ตั้งใจทำจริงๆเดินธุดงค์จริงๆนั่นแหละ เขาจะได้เป็นมหากุศลกับพวกเรานะ เพราะงั้น ตอนนี้พระดีอยู่ที่โบสถ์ พระไม่มีโทษอยู่ที่ศาลาพระสืบศาสนาอยู่ที่กุฏิ พระอุตริไม่มีที่อยู่เพราะงั้นโยมเข้าใจกับสี่คำนี้ เราก็จะอยู่ในสังคมแล้วก็ กราบพระได้สนิทใจ ถ้ากราบวัดไหนที่จะกราบแล้วทุกข์ก็อย่าไปนั้นนะ อย่าไปเราไม่ไปอีกก็ได้ได้ไปแล้วหรือมีโอกาสแนะนำอย่างมาที่ธรรมา Nongrangga เนี่ยมีโอกาสแนะนำให้ข้อคิดก็ได้หรือจะฝากฟังมาทางด้านส่งมาทางด้าน Facebook ก็ได้ส่งเป็นข้อความกล่องข้อความมา อย่างน้อยก็ เราช่วย ต่ออายุพุทธศาสนาด้วยกันก็โมทนาบุญทุกคนนะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองโชคดีมีความสุขทุกคนเทอญ